สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะพูดถึงเรื่องของ การให้นะคะ การให้นี่ก็มีหลายรูปแบบนะคะ ให้ โดยการที่เราแบบเต็มใจให้แล้วก็ เราจะมีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้ได้รับนะคะ การให้ก็มีหลายอย่างนะคะ คือพี่ต้นไม้ก็จะยกตัวอย่างพี่ต้นไม้คิดว่าเรื่องของการให้นี่พี่ต้นไม้ได้พูดหลายครั้งนะคะ เพราะว่าการให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราให้ด้วยความเต็มใจหรือ ให้ด้วยความเสน่หา <laughs> เออ ตอนนี้กำลังดังนะคะ ให้ด้วยความเสน่หา โอเค ให้ด้วยความเสน่หา ใน <laughs> ให้ด้วยความเสน่หา ก็คือเราให้แล้วเราไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ ทุกๆครั้งที่เราให้นะคะ ให้ไม่ว่าจะให้ความรัก เออ ความรัก ความรัก เอ่อ ให้กับเพื่อน ให้กับสัตว์เลี้ยง ให้กับ เอ่อ ต้นไม้ ให้กับสิ่งที่เราอยากจะให้นะคะ คือ อันแรก อ่ะ ทุกอย่าง ทุก ทุกสิ่ง ทุก เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่าง การให้ก็คือการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ ก็คือ อันแรกก็คือสิ่งที่ให้นะคะ ให้รอยยิ้มนะคะ สอง ให้ความจริงใจ สาม ให้คำปรึกษา สี่ ให้ความช่วยเหลือ ห้า ให้ความรัก หก ให้อะไร ให้ความบันเทิง เอ่อ ให้ความจริงใจ ทุกๆการให้นะคะ เมื่อเราให้แล้วเราก็จะมีความสุข สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือ เออ ที่ยังไม่พูดก็อีกอย่างก็ที่สำคัญก็คือการ ให้ทานด้วยนะคะ แล้วก็การให้อภัยนะคะ การให้อภัยเป็นอะไรที่สำคัญ แล้วก็ให้ความขอบคุณทุกๆครั้งนะคะ ที่เราได้ ได้รับอะไรจากใครเนี่ย เราก็ให้ความขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งการให้เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ต้นไม้กล่าวมาเนี่ยก็คือ การให้ก็จะมีความรู้สึกดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ แล้วเราอย่าลืม ให้ความรักกับตัวเองด้วยนะคะ บอกรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ ดูแลตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ไม่เลื่อนผ่านคลิปของพี่ต้นไม้นะคะ พี่ต้นไม้ก็ขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย